สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำที่ไล่หนู ก่อนเราก็ต้องใช้
ขวด ขวดเอามาทำอะไรคะ
ขวด ขวดน้ำจากข้างบน แล้วค่อยเอาสำลีหกอัน ออกมาจากแพ็คแล้วก็ใส่เข้าไป
เยอะ ครับ พอยังครับ น้อยไปปะ หรือพอดีแล้ว
ดี
อย่างนี้นะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ พอแล้วเริ่มต้น ตอนนี้โบโบได้ เจ็ดอันแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำยาปรับผ้ามุ่ม นุ่ม แล้วก็ต้องใช้สีแดงเลย เราจะใช้น้ำยาปรับผ้ามุ่มสีนี้
เทลงไปที่สำลีใช่ไหม
เทลงไปที่สำลี เราจะเทน้ำยาปรับผ้ามุ่มนะ แล้วก็หนูไม่ชอบ กลิ่นหอมๆเลยจะไล่หนูง่ายดูนะคะ
อ้าย หกลูก
เท่านี้ก็พออะคะ
เนี่ยเอามันกดลงไปเพิ่มไหม
มันตดขาโบโบ เราเทเสร็จแล้วมันก็จะดูเหมือนแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆแล้วนะคะ
เสร็จแล้วยังไงต่อลูก เราจะไปทิ้งไว้นอกบ้าน
แล้วเราจะทิ้งไว้นอกบ้าน
ดูซิว่าคืนนี้
ดูสิว่าคืนนี้มันจะทำได้ไหม
มันจะหนีไปไหม
มันจะหนีไปไหมอะค่ะ
เพราะหนูชอบกลิ่นเหม็นๆ แต่อันนี้กลิ่นหอมๆใช่ปะ
เพราะหนูชอบกินกิน ชอบ ไม่ชอบอยู่ ชอบอยู่กินเหม็นๆแต่ไม่ชอบอยู่กินหอมๆแต่ผมไม่เข้าใจว่ามันทำไมไม่ชอบกินหอมๆทำไมชอบกินเหม็นๆอันนี้คือที่เราจะวางที่ที่หนึ่ง
เอาไปไว้กันมุมๆหน่อยดิ
นะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวหนูก็จะไม่มาตรงนี้แล้วนะคะ บัวจะวางข้างใต้คอมเพรสเซอร์จะให้หนูไม่ทำรัง ใกล้ๆคอมเพรสเซอร์แล้วก็มันจะไม่ work เลยโบโบก็จะวางไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ได้ค่ะ
บ๊ายบายครับแล้วเหรอ
อันนี้คือที่ที่สามที่โบจะวาง บ๊ายบายเดี๋ยวก็จะขอที่ที่สี่แล้วนะคะบ๊ายบายสี่เดี๋ยวโบโบก็จะวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีอันที่ห้านะคะ โบโบจะวางอันที่หกไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่หมูก็จะไปถ่ายอันที่เจ็ดนะบ๊ายบาย